ฝันว่าจับปลาได้เยอะมาก อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน คุณรู้หรือไม่ ความฝันแบบนี้ไม่ได้แค่สะท้อนจิตใต้สำนึก แต่ยังหมายถึงโชคลาภครั้งใหญ่ที่อาจกำลังพุ่งเข้าหาคุณ ฝันว่าจับปลาได้เยอะมากหมายถึงอะไร เป็นลางดีมาก มีเกณฑ์ได้รับโชคก้อนใหญ่ สิ่งที่หวังไว้จะสมหวังแน่นอน โดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจหรือค้าขาย อย่าเพิ่งท้อ เพราะเงินก้อนโตอาจอยู่แค่เอื้อม ฝันว่าจับปลาตัวใหญ่ ทำนายว่าจะได้รับโชคจากการเสี่ยงทายหรือของขวัญถูกใจ คนโสดเตรียมตัวพบรักครั้งสำคัญ ฝันเห็นปลาทอง หมายถึงความมั่งคั่งและความสมบูรณ์ ใครฝันแบบนี้มีสิทธิ์รับโชคแบบไม่ทันตั้งตัว ฝันว่าได้ตกปลา ปลาติดเบ็ด โชคเล็กๆ น้อยๆกำลังมาเยือน ยิ่งปลาตัวใหญ่ โชคก็ยิ่งใหญ่ตาม ฝันว่าจับปลาดุก จะได้เดินทางและมีเกณฑ์รับโชคระหว่างการเดินทางนั้นด้วย ฝันว่าจับปลาไหล ปัญหาหนักใจจะคลี่คลาย การงานราบรื่น ใช้ความพยายามอีกนิด ความสำเร็จรออยู่ ฝันว่าจับปลาตะเพียน จะได้รับลาภเป็นสัตว์เลี้ยง หรือข่าวดีเรื่องลูกสำหรับผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว ฝันว่าจับปลาช่อนตัวใหญ่ ธุรกิจรุ่งเรือง เงินทองไม่ขาดมือ มีผู้ใหญ่หนุนหลังเต็มที่ ฝันเห็นปลาว่ายน้ำ การงานราบรื่น ผลงานเป็นที่ยอมรับ มีข่าวดีเรื่องโชคลาภตามมาแน่นอน แล้วเลขเด็ดล่ะ ตามตำราตีเลขจากความฝัน ฝันว่าจับปลาให้โชคดีแน่นอน เลขที่นิยมกันคือ 7 และ 8 เลขชุดเด็ดได้แก่ 78 88 287 878 808 อย่าลืมความเชื่อเหล่านี้เป็นแนวทางเท่านั้น ใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืม